สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ลูกเพจทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับพายจากเพจภาษาเกาหลีน่ารู้แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็กลับกันมาพบกับ part อันนี้นะคะ 54 คำกริยาที่ใช้บ่อยมากๆในชีวิตประจำวันนะคะ เป็นคำกริยาของเกาหลีนะคะ ภาษาเกาหลีนั่นเองเนาะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราจะมาเจอกันเป็น part ที่2นะคะ part ที่2เนอะเพราะว่ามันมีค่อนข้างเยอะเลยนะคะอ่ะไม่รอช้านะคะถ้างั้นก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะกลับมาดูที่ part ที่2กันก็คืออันนี้นะคะ ขึ้นต้นด้วยอันนี้ ดูคำแรกเลยค่ะ คำแรกคือคำว่า 추 추 워요 추워요 추워요 มีความหมายว่าหนาวนะคะ 추워요 추워요 หนาว ยกตัวอย่างเช่นนั้น 오늘 오늘 คือวันนี้นะคะ 오늘 날씨 สภาพอากาศ กาตรงนี้คือตัวชี้ประธานนะคะ 오늘 날씨가 추워요 วันนี้อากาศหนาวนะ오늘 날씨가 추워요 อากาศวันนี้อากาศหนาวนั่นเองนะคะ ต่อไปดูคำต่อไปนะคะ คำต่อไปคือคำว่า 더워요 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 แปลว่าร้อนนะคะ 더워요 ร้อน ยกตัวอย่างเช่น 날씨가 더워요 날씨가 더워요 แปลว่าอากาศร้อนนั่นเองนะคะดูคำต่อไปกัน คำต่อไปนะคะ คือคำว่า 입어요 ตรงนี้จะมีการเชื่อมเสียงนะคะ อันนี้อ่านว่า e อันนี้เชื่อมเสียงไป 입어요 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 แปลว่าสวมใส่นะคะ ซึ่งคำว่า 입어요 ตรงนี้เราจะใช้กับพวกสวมใส่เสื้อผ้านะคะ ภายในยกตัวอย่างมาว่า 옷을 입어요 옷을 입어요 ตรงนี้มีการเชื่อมเสียงอันนี้ขึ้นไปด้วยนะ 옷을 입어요 สวมใส่เสื้อผ้าเองนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปคำต่อไปคือคำว่า 신어요 มีการเชื่อมเสียงนะ 신어요 นะคะ 신어요 แปลว่าใส่เหมือนกัน แต่ว่าเราใช้กับรองเท้าเท่านั้นนะคะ 신어요 สวมใส่เนาะ แต่ใช้กับรองเท้า ภายในตัวอย่างมาว่า 구두를 신어요 คูดูนะคะ เป็นเหมือนพวกรองเท้าคัชชูเนาะ 를คือตัวชี้กลับนะคะ 구두를 신어요 แปลว่าสวมใส่รองเท้าหนึ่งนะคะอ่ะคำต่อไปดีกว่า คำต่อไปคือคำว่า 말하다 ตรงนี้นะคะ 말 해 요 ตรงนี้ผ่านแล้วน้องเป็น 말해요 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 แปลว่าพูดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 한국어 한국말로 말해요 한국말นะคะ คือคำพูดภาษาเกาหลี ก็คือพวกภาษาเกาหลีนั่นแหละ 로นะคะ แปลว่าด้วย 한국말로 말해요 แปลว่าพูดภาษาเกาหลีนั่นเองนะคะ พูดเกาหลีนั่นเอง ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นคำว่า 만들어요 만들어요 มันนะคะ แล้วก็ดือแล้วก็ตรงนี้มันจะมีการเชื่อมเสียงขึ้นไปตรงนี้นะ เนี่ยเชื่อมเสียงไปนะคะ แล้วก็โยเนาะ 만들어요 만들어요 นะคะ แปลว่าทำนั่นเอง ตรงนี้คือการทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้มันมีขึ้นมานะคะ โอเคนะ มันคล้ายๆคำว่า make ในภาษาอังกฤษนะคะ 만들어요 แปลว่าทำ ยกตัวอย่างเช่น 케이크 เค้กคือคำว่าเค้กนั่นเองนะคะ 를เป็นกรรม 케이크를 만들어요 케이크를 만들어요 แปลว่าทำเค้กนะคะ ดูคำต่อไปกัน คำต่อไปนะคะ ตรงนี้คือคำว่า 주문해요 주문해요 นะคะ 주문해요 แปลว่าสั่งนั่นเอง 주문해요 สั่ง ตรงนี้เราจะใช้กับพวกการสั่งออเดอร์อาหารอะไรประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น 음식 음식 คืออาหารใช่ไหม 음식은 주문해요 은 ตรงนี้คือตัวชี้กรรมนะคะ 음식은 주문해요 แปลว่าสั่งอาหารนั่นเอง 주문해요 แปลว่าสั่งเนาะ คำต่อไปนะคะ คำต่อไป 공부해요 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 นะคะ แปลว่าเรียนนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น 한국어 한국어 ภาษาเกาหลีนะคะ 를ตัวชี้กรรม 한국어를 공부해요 แปลว่าเรียนภาษาเกาหลีนะคะ คำต่อไปดูคำต่อไปกัน คำต่อไปคือคำว่า 사랑해요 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 นะคะ แปลว่ารักนั่นเองเนาะ ยกตัวอย่างเช่น 엄마를 엄마 แม่นะคะ 를ตัวชี้กรรม 엄마를 사랑해요 ก็คือรักแม่นั่นเองเนาะ ดูคำต่อไปนะคะ คำต่อไป 전화해요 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 อันนี้เราจะไม่หันว่าฮาวานะคะ ไม่เป็นชอนฮาวา อันนี้ไม่เอานะ เป็นชอนฮวา มีการควบเสียงนะคะ ชอนฮวาเฮโย ชอนฮวาเฮโย นะคะ แปลว่าโทร โทรศัพท์นั่นเอง โทรค่ะ เวลาเรากดโทรเนาะ ยกตัวอย่างเช่น จินยองเอเก จินยองคือชื่อคนนะคะ ชื่อจินยองเนาะ เอเก แปลว่าแก่แด่ถึง จินยองเอเก ชอนวาเฮโย ก็คือโทรศัพท์ถึงคุณ ถึงจินยองนั่นเองนะคะ โทรศัพท์หาจินยองนั่นเอง จินยองเอเก ชอนวาเฮโย แบบนี้นะคะ คำต่อไปนะคะ คือคำว่า 요리해요 요리해요 แปลว่าทำอาหารเองนะคะ คำนี้แปลว่าทำอาหารเลย โอเคนะ ยกตัวอย่างเช่น โดยองชี โดยองคือชื่อคนนะคะ ชื่อโดยองนะคะ ต่อไปชีตรงนี้แปลว่าคุณ โดยองชี는คุณโดยองนะ 요리해요 ทำอาหาร โดยองชี는 요리해요 คุณโดยองทำอาหารนะคะ ดูคำต่อไปกันนะคะ คำต่อไปคือคำว่า โช 조용해요 조용해요 조용해요แปลว่าเงียบนั่นเองนะคะ เงียบ ยกตัวอย่างเช่น 너무 너무นะคะ คือคำขยายกริยานะ ซึ่งตรงนี้พายเอามาขยายคำว่า 조용해요นะคะ 너무 조용해요เงียบมาก 너무แปลว่ามากอย่างมากนะคะ 너무 조용해요แปลว่าเงียบมากๆเลยอะประมาณนี้นะคะ ดูอันต่อไปกัน หน้าต่อไปกันนะคะ หน้าต่อไปคือ เริ่มต้นด้วยคำกริยา 찍어요 จีแล้วก็เชื่อมเสียงไปนะคะ ก็โยนะคะ 찍어요 찍어요แปลว่าถ่ายนะคะ กดถ่ายนั่นเอง ตรงนี้เราใช้กับพวกรูปนะคะ เวลาถ่ายรูปเนาะ 사진은 사진นะคะ รูปถ่าย 사진은 찍어요แปลว่าถ่ายรูปนั่นเองนะคะ 사진은 찍어요ถ่ายรูป ดูคำต่อไปนะคะ คำต่อไปคือ 빨라요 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 빨라요แปลว่าเร็วนะคะ แปลว่าเร็วรวดเร็วนั่นเอง ดูตัวอย่างกันพายยกตัวอย่างมาว่า 정말 빨라요 정말 빨라요 정말 빨라요แปลว่าอะไรเอ่ย เร็วมากๆเลย แบบเร็วจริงๆเลยนะคะ 정말แปลว่าจริงๆ 정말 빨라요 정말 빨라요แปลว่าเร็วจริงๆเลย แบบนี้นะคะ ดูคำต่อไปกัน คำต่อไปนะคะ คือคำว่า ตรงนี้มีการเชื่อมเสียงนะ นือ ตรงนี้อ่านว่านือนะคะ เชื่อมเสียงไปค่ะ 늦어요 늦어요 늦어요นะคะ 늦어요แปลว่าสายนั่นเอง สาย ดูตัวอย่าง พายกตัวอย่างมาว่า 너무นะคะ 너무แปลว่ามากนั่นเอง 너무 늦어요 너무 늦어요นะคะ ก็จะแปลว่าสายมาก สายมากๆเลย แบบนี้นะคะ ดูคำต่อไปกัน คำต่อไปนะคะ คือคำว่า 사요 사요นะคะ 사요แปลว่าซื้อ 사요มีความหมายว่าซื้อนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 커피를 사요 커피นะคะ แปลว่ากาแฟนั่นเอง coffee นั่นเองนะคะ 를ทำหน้าที่เป็นตัวชี้กรรมให้เรารู้ว่าไอ้ coffee ตรงนี้เป็นกรรมของประโยคนี้นะคะ 커피를 사요 커피를 사요ก็แปลว่าซื้อกาแฟนั่นเองนะคะ ดูคำต่อไปกัน คำต่อไปนะคะ คือคำว่า พาเชื่อมเสียงตรงนี้ลา แล้วก็โยนะคะ 팔아요 팔아요นะคะ แปลว่าขายนั่นเอง 팔아요นะคะ ขาย ยกตัวอย่างเช่น แฉกหนังสือใส่ตัวชี้กรรมอื่นเข้าไปนะคะ 책은เชื่อมเสียงนะ 책을 팔아요 책을 팔아요แปลว่าขายหนังสือนั่นเองนะคะ คำสุดท้ายแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ คือคำว่า 해요 นะคะ 해요 แปลว่าทำ 해요 ทำ ตรงนี้ 해요 นะคะ จะคล้ายๆคำว่า do ในภาษาอังกฤษนั่นเอง คือทำสิ่งที่มันมีอยู่ค่ะ ให้มันเสร็จ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ายกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคำว่า 숙제 숙제 คือการบ้าน ใส่ตัวชี้กรรมด้วยนะ 숙제를 해요 숙제를 해요 숙제 แปลว่าการบ้าน 를ตัวชี้กรรมนะคะ 숙제를 해요 แปลว่าทำการบ้านประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นคำว่า 해요 ตรงนี้ของเราค่ะ ก็มีความหมายว่าทำนั่นเองนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวพายจะขอพูดถึงพวกนี้นิดนึงนะคะ จะมีคำว่าสระแอพวกเนี้ย ถ้าเราสังเกตเนี่ย ส่วนมากมันจะออกเสียงเป็นสระเอนะคะ ฉะนั้นเวลาถ้าเราฟังคนเกาหลีเนี่ย ออกเสียงสระแอพวกนี้ค่ะ เป็นเสียงสระเอ อย่างเช่น 주문해요 공부해요 사랑해요 전화해요 요리해요 조용해요 ถ้าเป็นเฮค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือมันเป็นเหมือนการออกเสียงเขาเฉยๆ แต่ว่าการใช้สระตรงนี้ก็ต้องใช้เป็นสระแอนะคะ เพราะว่ามันเป็นคำศัพท์ที่ตัวของมันเลยนะคะ โอเคค่ะ ท่านก็วันนี้นะคะพายสอนถึงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใน 54 คำกริยาเกาหลีที่ใช้บ่อยใน EP หน้านะคะ ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วเนาะ โอเคค่ะ ท่านก็วันนี้พายสอนถึงเท่านี้นะคะ ใครที่อยากให้สอนอะไรเพิ่มเติมข้างล่างก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะ จะค่อยๆทยอยทำให้นะคะ หรือใครสนใจสั่งหนังสือสรุปภาษาเกาหลี หรือว่าสนใจเรียนภาษาเกาหลีด้วยกันเนี่ย ก็สามารถติดต่อทางช่องทางนี้ได้เลยนะคะงั้นก็วันนี้พายสอนถึงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ